เปิดถุงช็อปอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นของที่ช็อปมาจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะคะว่าแต่ละบูธเราช็อปอะไรบ้างค่ะ สำหรับบูธแรกนะคะเป็นบูธของสำนักพิมพ์เคล็ดไทยค่ะ แล้วก็เล่มที่ดึงดูดสายตาเรามากก็คือเล่มนี้ค่ะ คนเดียวในคอนโดของคุณชาติกอบจิตตินะคะ ซึ่งเราชอบงานของคุณชาติกอบจิตติมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่คำพิพากษาแล้วก็ พันหมาบ้านะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มแรกในรอบหลายปีเลยนะคะที่เขาเขียนมา ซึ่งข้างในเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับหน้าปกเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองหามาอ่านค่ะ ต่อไปเป็นหนังสือเซตแมวแมวนะคะ กว่าผมจะตื่นเธอก็คงไปดูแมวห้องคนอื่นเสียแล้วกับ แมวน่ารักมีเยอะแต่เชื่อเถอะแมวส้มดีที่สุดแล้ว ซึ่งในเซตแมวแมวของคุณใบพัดก็จะมีแมวยิ้มง่ายใช่ว่าจะแตกสลายไม่เป็น กับแมวตื่นสายมักจะโดนแมวตื่นเช้าคิดถึงก่อนเสมอนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ครบเซตเป็นที่เรียบร้อยเป็นเหมือนกับการสนทนากับแมวนะคะ อย่างเล่มนี้นะคะมีไม่กี่บรรทัดแต่ก็น่าจะโดนใจใครหลายๆคนค่ะ สำหรับคนที่รู้จักแมวนะคะ จะรู้สึกว่าการได้อ่านหนังสือพวกนี้เหมือนกันได้สนทนากับแมวนะคะ แล้วก็มีอำอำบ้างหยอกหยอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักน่ารัก ลองไปหาอ่านกันดูค่ะ เล่มต่อไปนะคะ ถ้าแมวเป็นพระเจ้าแล้วเราคืออะไร เล่มนี้คือแค่ปกก็ชอบแล้วอะ เรามาทำความรู้จักแมวของเราเพิ่มขึ้นนะคะ มีแบบทดสอบด้วยว่าแมวเราเป็นแมวไทป์ไหนนะคะ เราว่ามันเป็นเล่มที่มันดีอะ ก็เลยแบบซื้อมา เล่มนี้ยังไม่ได้แกะซีนนะคะ โรงเรียนนักเขียนก็คือเราอยากลองเรียนรู้วิธีการเขียนวิธีการเล่าเรื่องที่แบบ smooth มากขึ้นนะคะ ก็เลย ซื้อมาแต่ว่า จะรู้สึกผิดถ้าแกะซีนแล้วไม่ได้อ่าน รอไปก่อนนะ ต่อไปภารตะสยามมูไทยใส่อินเดียโดยอาจารย์ตุลนะคะ คมกริตอุ่ยเต็กเข่ง ซึ่งเราเหมือนนักเรียนออนไลน์ของอาจารย์ตุลใน นิ้วกลมดมโรตีนะคะ ซึ่งฟังเขาทะเลาะกันแล้วเราชอบมากเกี่ยวกับการให้ความรู้ของอาจารย์ตุลในเรื่องของ วัฒนธรรมการบูชาเทพของอินเดียนะคะ ก็เลยซื้อมาค่ะ ซึ่งงานของอาจารย์ตุลมีหลายเล่มมาก ในบูธเราก็เลยเลือกอันนี้มาแค่เล่มเดียวนะคะ เพราะว่าเยอะมากแล้วค่ะทุกคน เล่มนี้นะคะ Pop Art เราเจอตอนจะจ่ายตังค์นะคะ ซึ่ง ในการเคยเป็นนักเรียนศิลปะมาก่อนก็เลยอยากซื้อเก็บไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหนังสือศิลปะที่แปลไทยค่ะ เป็นเล่มสีแล้วก็ราคาดีทีเดียวค่ะ น่าซื้อมาเก็บไว้เลย เอเชียบุ๊กนะคะ ไพ่ทาโร่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่เราเลือก Tarot of the Divine ที่เป็น หนังสือมานะคะ เพราะว่าเรามีสำรับไพ่ของหนังสือ2เล่มนี้นะคะ ก่อนจะไปเปิดหนังสือนะคะ ขอเปิด สำรับไพ่นี้ให้ดูก่อนสักเล็กน้อยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคู่มือค่ะ แล้วก็ตัวไพ่นะคะ เป็นภาพที่เกี่ยวกับตำนานเรื่องเล่าของแต่ละประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเล่มแรกกันเลยนะคะ Beneath the Moon นะ ก็คือข้างในเนี้ยมันก็จะเป็นตำนานเรื่องเล่าตามภาพที่เขาได้เอามาเล่าผ่านไพ่ทาโร่เลยนะคะ ซึ่ง ในคู่มือไพ่ทาโร่ไม่มีนะ เขาก็จะบอกแค่ว่า ไพ่ใบนี้ความหมายเป็นยังไงอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือตำนานแล้วก็ภาพที่เอามารวมเล่มไว้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันทรงคุณค่ามากจริงๆ ต่อไปเป็นสมุดสติกเกอร์ทุกคนคือจะบอกว่า มันสวยมาก สวยจนใจเจ็บแล้วมี asset แบบ ของไพ่แต่ละใบคือเราสามารถเลือกเอามาใช้ได้ทีละนิดทีละหน่อย แต่เราจะกล้าใช้ไหมก็ไม่รู้นะ คือแบบ สวยมากจริงๆ เวลาใช้ทำ Tarot Journal ก็แบบว่าเอาน้องมาใช้ได้นะ เราว่าเป็นเล่มที่สุดหิวใจแค่มีน้องไว้ก็รู้สึกดี ก็คือคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปค่ะทุกคน อันนี้ เลิศมาก และบูธที่ทำให้เราได้ซื้อไพ่ทาโร่ก็คือ Stray Cat Tarot ค่ะ น้องซันนี่ตัวนี้ที่เราแอบติดตามนะคะ น้องน่ารักมากแล้วก็ แพ็กเกจใดๆเอ่ยเนี่ย คือเขาแบบมีความใส่ใจมากเลยนะคะ ในการทำ มีการยิงสปอตที่แบบว่าเป็นแบบจุดไหนมันจุดไหนด้านอะไรเงี้ย พอเราสัมผัสก็รู้ได้เลยว่าคือมันพรีเมียมมากๆนะคะ ในงานก็คือจะมีโปรนะคะ แถมคู่มือพื้นฐานการอ่านไพ่ทาโร่มาให้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ เรามาแกะกล่องไปด้วยกันเลยนะคะ เปิดมาใบแรกจะเป็น Certificate นะคะ ขนาดการ์ดของน้องเนี่ยจะจิ๋วๆประมาณบัตรเครดิตนะคะ อันนี้เอามาเทียบให้ดูนะ ใบ Certificate จะเซ็นด้วยหมึกสีทองแล้วก็ปั๊มนูนนะคะ เป็นเครดิตของผู้จัดทำนะคะ แล้วก็ Illustrate by คุณคณิตศาสตร์เสมานพรัตน์ค่ะ เป็นผู้วาดไพ่สำหรับนี้ หลังไพ่ก็คือจะเป็น pattern แมวแมวน่ารักมากเลยนะคะทุกคน เรามาดูข้างในกันเลยนะ ก็คือน้องน่ารักจิ๋วๆมากเลย แล้วก็เป็นสไตล์การวาดแบบสีน้ำนะคะ ขอบไพ่สีทองทุกคนเขามีให้ลองจับหน้าบูธนะ แล้วเรารู้สึก เฮ้ยมันคุ้มมันพรีเมียมมากจริงๆนะคะ อันนี้ไปสัมผัสมาแล้วข้างหน้างานเราแบบถูกใจกับไซส์จิ๋วๆแบบนี้มากเลยนะสำหรับภาพบนไพ่ก็คือเป็นสไตล์ของการวาดด้วยมือแล้วก็เป็นสีน้ำนะคะ มันทำให้ดูแบบนุ่มละมุนแล้วก็แบบทำให้น้องดูน่ารัก เข้าไปอีกอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นการเปิดไพ่ที่แบบละมุนใจน่ารักจุบจิบมากเลย คู่มือพื้นฐานการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ก็คือ Stray Cat Tarot เนี่ยเขาทำมาหลายสำรับแล้วล่ะค่ะ ซึ่งไพ่ทาโร่ในระบบของคุณ Rider Waite เนี่ยก็ได้ถูกตีความแล้วก็ทำออกมาเป็นภาพ ตามคอนเซปต์ของแต่ละสำรับนะคะ อย่างเจ้าซันนี่ก็คือเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งเนาะ ซึ่งความหมายทั่วไปของไพ่ในระบบ Rider Waite ก็คือคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดว่าคำถามของเราเป็นยังไงนะคะ ซึ่งในเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการวางไพ่ให้เราดูด้วยนะ แล้วก็วิธีเคลียร์พลังงานไพ่อะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันเป็นเล่มเล็กๆที่ครบ ในเรื่องของการดูไพ่ทาโร่พื้นฐานเลยค่ะ ค่ะบูธนี้ก็จะมีสติกเกอร์เซตมงคลนะคะ เกี่ยวกับงานความรักการเรียนการเงินอะไรอย่างงี้นะคะ เราซื้อมาเพราะว่าน้องน่ารักมาก แล้วก็ยังมีสติกเกอร์นะคะ ที่เขาทำออกมาขนาดเท่าไพ่ทาโร่เลย ชอบมากต้องซื้อเก็บ สารภาพเลยนะคะว่าการไปงานหนังสือครั้งนี้คือเราจะไปหาบูธสมุดของ โรงงานสมุดโกญจนาทนะคะทุกคน แต่เราแวะมาเยอะมากจริงๆ คอลเลกชันนี้นะคะ เป็นหน้าปกอาหารไทย 10 ปก 10 เมนูเลยนะคะ เป็นไซส์ B7 นะ เราเอามาอย่างละเมนูเลย ราคาแค่เล่มละ 29 บาท แล้วไซส์ B7 นี้นะคะ ก็คือไซส์เดียวกับพาสปอร์ตค่ะ ซึ่งสามารถใส่กับ Traveler's Notebook ได้ด้วยแกะมาดูคุณภาพกระดาษข้างในกันนะคะ เป็นกระดาษสีขาวนะคะ แล้วก็เย็บด้วยมือนะ เราลองใช้ปากกาหมึกซึมนะ เราว่ามันไม่ซึมนะทุกคน มันก็มีซึมนิดๆ แต่ว่ามันไม่ได้แบบรบกวนอะไรมากนะคะ เราเอามาลองใส่กับ Traveler's Notebook เลยนะคะ เป็นไซส์พาสปอร์ต ซึ่งขนาดพอดีเลยนะคะทุกคน สวยงาม ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดถุงช็อปในครั้งนี้นะคะ เราว่าก็ถล่มทลายทีเดียวไม่ได้ไปงานหนังสือนานมาก ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ไปช็อปที่งานหนังสือแล้วไปซื้ออะไรมาบ้างมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะสำหรับคลิปต่อไปเราก็จะพยายามปรับปรุงให้ตัวเองพูดรู้เรื่องมากขึ้นนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย